นาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณสุวรรณาจิตสุจริตวงศ์ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาด้วยตัวท่านเองตลอดถึงบุญกุศลที่ญาติมิตรได้รวมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ท่านในการครั้งนี้ก็ขอรวมเป็นพลวปัจจัยส่งให้ท่านได้ไปสถิตเสวยสุขในอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานด้วยเทอญ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ลำดับพิธีการจะมาถึงในขั้นตอนสำคัญนะครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีการพระราชทานเพลิงนายหมวดเอกสุวรรณา จิตสุจริตวงศ์นะครับกระผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านนิคมไวยรัชพานิชนะครับท่านอดีตประธานวุฒิสภา ประธานในพิธีได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประกอบพิธีจุดเพลิงพระราชทานเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ และในการนี้ผมขอกราบอาราธนาท่านพระครูศีลคุณสุโมทานผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธาตุทอง นะครับประธานสงฆ์ได้โปรดเมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับขอกราบอาราธนาครับ ในลำดับต่อไปนะครับผมขอกราบอาราธนานะครับท่านพระครูสุวรรณวรการนะครับด็อกเตอร์นะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าวาดวัดสุวรรณบำรุงราชวรารามนะครับ ได้ ขึ้นนะครับวางดอกไม้จันทร์นะครับ และก็ขอเชิญนะครับ เชิญพระสงฆ์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วตามด้วยท่านข้าราชการนะครับที่แต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์นะครับท่านผู้มีเกียรติบรรยาญาติมิตรนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ตามลำดับได้เลยนะครับโดยท่านสามารถที่จะขึ้นทางบันไดด้านหน้านะครับแล้วลง ด้านข้างนะครับของ